พี้น้อง มากินยำสลัดนำแม่หมอนเด้อ แม่หมอนซื้อยำสลัดมากินมื้อนี้ อันนี้ก็ซื้อขนม จักขนมหยังแม่หมอนบ่ฮู้จักดอก ให้เฒ่าคิงเพิ่น เฒ่าคิงเพิ่นกินอันนี้ เพิ่นบ่กินยำสลัด แล้วก็ขนมแซนด์วิชสองอัน อย่างละ 5,000 อันนี้ก็ยำเห็ด จะไปฝากนางหลา ให้นางหลาเพิ่นกินอันนะ แม่หมอนกินตัวนี้ แม่หมอนกินยำสลัด สบายดี ยามมื้อแลงพี่น้อง มาเด้อ มากินยำสลัดนำแม่หมอนเด้อ เอฟซีที่ฮักแพงเมิดทุกคน
สบายดีพี่น้อง กินขนมกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ
กินตัวนี้
ตะกี้เพิ่นบ่กินยำสลัด หมอนกินอันนี้ กินอาหารเจพี่น้อง บ่กินข้าว กินอาหารเจ เมื่อยแฮงวันนี้เลยบ่ได้ลงคลิปตอนเที่ยง เมื่อยเพลีย บ่ฮู้ว่าเป็นแนวใด ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเลยตอนเที่ยงนะ ลงคลิปตอนนี้แหละพี่น้อง มาเด้อลูกๆหลานๆเมิดทุกคน มาเด้อเล็ก แม็กกี้ ซาลี่ คิม กินยำสลัดนำเอื้อยเด้อ มามามา ขนมแซนด์วิช อันนี้ยำเห็ด มากินนำกันเด้อ เออเป้า กินยำสลัดนำน้องเด้อเด้อ เพื่อนจะทางเยอรมันมาเด้อเด้อ <laughs> กินนำกันเด้อ แซ่บแซ่บพี่น้อง ถุง 10,000 กีบ เด็กก็ 10,000 ยำเห็ดก็ 10,000 อันนี้อย่างละ 5,000 15,000 ซื้อเฒ่าคิงเพิ่น แซ่บได้ขนมแซนด์วิชอันนี้นะ มันมีไส้ข้างในอะ แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ เขาขายดีดี ถ้าเอาเรียงคิวเขา ขนมอันนี้นะ ขายดีขนาด นะพี่น้อง มายาวกันพี่น้อง แซ่บ หวานมัน นัว ยำสลัดเจ้านี่แซ่บ เปลี่ยนอากาศแล้วเนาะ จนได้ฮ้อนจนได้หนาวเนาะพี่น้อง บ่สำบาย เป็นอ่อนๆเพลียๆ นี่แม่หมอนเลยไปลงคลิปตอนเที่ยง มาลงตอนแลง เจียแม่เจ้าอยู่ไสเนี่ย แซ่บบ่เพียงขนม
อืม
กินหมากเล่นผิวดีพี่น้อง เออ มาแซ่บกันเด้อ น้องนง ทางเมืองนอก ทางเมืองไทย มาเด้อ นางวัน นางวาสนามาเด้อ ทางเมืองไทยเด้อ น้องสาวข่อย <laughs> กินยำสลัดนำเอื้อยเด้อ
เป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บแล้ว มันต้องก้อน 5,000 นะ ก้อน 2,000 มันบ่ได้แซ่บแบบ ก้อน 2,000 มันคือขนมไข่ธรรมดาเฉยๆ มันแซ่บ มันก็คือโยเกิร์ตอีหยัง คืออีหยัง แม่ก็บ่เป็นเว้าดอก นมอีหยัง เออ จ้า ก็ได้จมก่อนเนาะ กินยำสลัดกระจาง ลูกสาวแม่ทางเวียงจันทน์มาเด้อ ยำสลัดนำแม่เด้อ สาวเหนือกินแซ่บ <laughs> ลมๆ พี่น้องเอ้ย มา ตารางออกนอกลม ลมแฮง
อันนี้กินใส่
เอาไปให้แม่เจ้ากินหน่อย ยำเห็ด อิ่มแล้วบ่ ไม่อยากกินอีก กินโลด แม่บ่กินดอก ซื้อมาให้เจ้ากิน
ตัวนี้ใส่ไข่ เมื่อกี้นี่ใส่เนยกับปูอัด
ฮะ
ว่าอันนี้ใส่ไข่
กินโลด แม่ฮู้เจ้ามักขนมอันนี้ แม่ซื้อให้กิน อยากกิน เจ้ามักแบบนี้ แม่เจ้ากินข้าวอยู่เฮือน เพิ่นต้มไก่สู่กิน พ่อฮักเพิ่นว่าสิเอาไก่มาต้มสู่กินมื้อนี้ เพิ่นให้ไปกินข้าวเฮือนเพิ่นตอนแลง ไปลงคลิปแล้วก็ไปเลย ต้มข้าวให้หมาสัก ปลาทูยัง ปลาทูปิ้งยัง ปลาทูก้อยก่อน ก้อยให้เพิ่นกิน ยังปลาทูปิ้งมีอยู่ หมดไวจ้ะ กินไวจ้ะ แนมมันก็บ่ทัน มักขนาดนั้นบ่ติ มื้อหน้าซื้อเอามาห้าก้อนนี่ มักขนาดนั้น
มื้อนี้ลม ตอนเที่ยงฮ้อน ตอนแลงลมเนาะ อะไร 10 นาที
10 แล้วบ่ แซ่บแซ่บพี่น้อง ยำสลัด กินแบบนี้แหละ กินอาหารเจนั่นเองก็ดี
คลิปนี้คิงจะลาไปก่อนพี่น้องเด้อ เลยกดไลค์กดแชร์ช่องน้องนางคิงยายหมอนพี่น้องเด้อ แล้วอย่าลืมฝากช่องป้อนมาหน้าและสาวน้อยกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
ถ้าคลิปนี้ก็มาลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ ให้ช่องน้องคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย